ความโสดที่เหลือมันก็เหลือแต่ของจริง มันอาจจะไม่จริง วิ่ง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 เหมือนกับใครเขา แต่ความสดไม่น้อยไม่น้อยน้อยรับรองอร่อยได้สิสุดสุด เล่นพันในสะดุดไม่บริสุทธิ์แต่สุดจะเป๊ะจริงๆท้าให้พิสูจน์มาลองมาดูและจะได้รู้ความจริงข้างในคู่จริงเลยไหมจะมาให้ไหวจะทำให้เธอได้ฟินแบบแค่คอ ถึงจะโสดไหมสิ่งรักใครรักทิ้งไม่เคยจะทิ้งไม่เคยทอดทิ้งให้ใครต้องเจ็บต้องช้ำต้องเจ็บต้องซ้ำมีแต่ความรักให้เธอไปแบบไม่ยั้งให้สุดกำลังจนลืมกำลังที่ฟังใจ และอาจจะโสดนิดเดียวได้ให้ได้เคี้ยวรับรองจะเฟี้ยวและเธอจะเสียวได้ใจอะไรที่เคยอะไรที่ร้องที่เคยรักมาถอยไปมันติดกับฟินมันติดกับฟินมันใจจริงๆสดไหมสี ลิงจักจักและเธอจะรักจริงๆ ประสบการณ์ไม่น้อยน้อยน้อยไม่ต้องมาคอยเป๊ะท่ายืนรับประกันจะไม่เบี้ยว ความสดที่เหลือก็เหลือแต่ของดีๆถ้าให้พิสูจน์มาลองมาดูและจะได้รู้ความจริงข้างในคู่จริงเลยไหมจะมาให้ไหวจะทำให้เธอได้ฟินแบบทุกครองอาจถึงจะโสดไหมที่รักใครรักทิ้งไม่เคยจะทิ้งไม่เคยทอดทิ้งให้ใครต้องเจ็บต้องช้ำต้องเจ็บต้องช้ำมีแต่ความรักให้เธอไปแบบไม่ยั้งให้สุดกำลังจนลืมกำลังที่ฟังใจ และอาจจะโสดนิดเดียวได้ให้ได้เคี้ยวรับรองจะเฟี้ยวและเธอจะเสียวได้ใจอะไรที่เคยอะไรที่ร้องที่เคยรักมาถอยไปมันติดกับฟินมันติดกับฟินมันจะจริงจริงสดไหม ลิงจะจับและเธอจะรักจริงๆ
โสดมาก็หลายปีโสดมาก็หลายปีโสดนานไม่ค่อยดี สักทียังมีเจ้าของโสดแต่ก็ไม่เสียโสดแต่ก็รักจริงโสดไม่ต้องอ้างอิงรักจริงอะไรที่ไหน
ถึงจะโสดไหมที่รักใครรักทิ้งไม่เคยจะทิ้งไม่เคยทอดทิ้งให้ใครต้องเจ็บต้องช้ำต้องเจ็บต้องช้ำมีแต่ความรักให้เธอไปแบบ ไม่ยังให้ทุกพลังจนลืมความหลังที่ฟังใจ และอาจจะโสดนิดเดียวเพื่อให้ได้เคี้ยวรับรองจะเฟี้ยวและเธอจะเสียวได้ใจอะไรที่เคยอะไรที่ร้องที่เคยรักมาถอยไปมันสุดจะฟินมันสุดจะฟินมันจะจริงจริงโสดไหมสิ ลิงจักจักและเธอจะรักจริงๆจะจะจะ
ครับผมนะขอบคุณมิตรรักนักรำทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะก็ผ่านกันไป4รอบ4ผลงานเพลงในรอบร่วมสมัย นะครับผมนะเดี๋ยว ก็ทยอยกันลงก่อนแล้วกันนะครับผมนะไม่ต้องแย่งกันลงนะครับผมนะ เดี๋ยวให้นางรำเราได้พักนะฮะพักดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะครับผมนะขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราใหม่นะครับผมนะ ก็อยู่ในชุดร่วมสมัยอยู่นะครับผมนะกับพวกเรากับ First Entertainment เลยแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้นะพร้อมนางรำสาวสวยทั้ง5คณะเลยแล้วกันนะครับผมนะ หากชื่นชอบผลงานเพลงอะไรนะฮะก็เขียนขึ้นแนะนำกันมาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นร่วมสมัยนะครับผมหรือว่าย้อนยุคนะครับผมนะ แนะนำขึ้นมาได้นะครับผมนะ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขออนุญาต ขัดความสนุกความสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวนาขุนหนังอีกสักหนึ่งช่วงแล้วกัน
ครับผม
นะครับผมให้ นักร้องผู้พิการทางด้านสายตาอีกสักหนึ่งท่านแล้วกันนะครับผมเพราะว่ายังไงก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรามีความสุขนะครับผมยังไงก็ช่วยร่วมตัวช่วยกันนะครับผมผู้ทำบุญกับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะฮะยังไงก็
ครับผม
มีน้อยทำน้อยครับมีมากทำมากครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้พิการทางด้านสายตาร้องอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสนุกกันแบบยาวๆเลยนะครับผม
ครับผมนะถือว่าแบ่งความสุขให้กันแล้วกันนะครับผมนะฮะในค่ำคืนนี้นะครับผมนะเราต้องเปิดโอกาสให้กันนะครับผมนะ